สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะเนาะกับสาวศรีพาแซ่บมื้อนี้สาวศรีก็สิพามากินก๋วยเตี๋ยวถาดนะคะ จากที่เฮาเคยใส่ถ้วยนะจ๊ะเรามากินแบบใส่ถาดว่าสิแซ่บหลายปานใดเนาะมื้อนี้ผักเฮาก็มีโหระพาจ้ะมีถั่วงอกแล้วก็มีหมูยอจ้ะคิดฮอดพี่น้องหลายหลายจ้ะโดนแล้วจ้ะที่สาวศรีบ่ได้อัดคลิปเนาะมื้อนี้ก็คิดอยากก๋วยเตี๋ยวก็เลยลองกินแบบก๋วยเตี๋ยวถาดเบิ่งว่าสิแซ่บหลายปานใดจั่งใดพี่น้องก็อย่าลืมกันเด้อจ้าช่วงนี้สาวศรีบ่ค่อยว่างเนาะก็เลยบ่ค่อยได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้าโดนๆสาวศรีก็จั่งมาเนาะจ้าเนาะบ่เว้าหลายจ้าพี่น้องมากินกันเลยจ้าหมูเด้อแซมซ้ายมาจ้าพี่น้องมากินนำกันลองกินแบบถาดเบิ่งจ้าพี่น้องก็คือฮอดพี่น้องคือเก่าล่ะจ้าใส่หมูยอไปเนาะหมูยอยั่วๆจ้าอันนี้เราก็ปรุงไว้แล้วนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวถาดยั่วๆจ้าครั้งแรกเนาะจ้ะจะกินใส่ถาดปกติสาวศรีก็จะกินใส่ถ้วยละจ้ะมันง่ายดีเนาะกินแบบถาดก็ย้านมันหกเนาะจ้ะพี่น้องมันหกง่ายเด้เนี่ยน้ำซุปเข้มข้นอีหลีจ้ะพี่น้องเติมน้ำตาลเนี่ยจ้ะพี่น้องกินหวานหลายจนหน้าบวมหมดจ้ะ จนหน้าไข่หมดจ้ะ ไผๆก็ทักว่าอ้วนขึ้น อ้วนอีหลีจ้ะพี่น้อง อ้วนหลายคัก มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันจ้า แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง รสชาติเข้มข้น คิดอยากก๋วยเตี๋ยวหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เลยจัดหนักจ้ะ ตะเกียบแบบนี้บ่ถนัดปานใดจ้ะมันมื่นจ้ะพี่น้อง ต้องเป็นแบบใหม่นะ เอามาผิดจ้ะพี่น้อง คันสาวศรีมีเวลากับสาวศรีก็อยากสิมาอัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้โดนๆก็จั่งสิพ้อสาวศรีเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดพ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมสาวศรีผู้ขี้ฮ้ายคนนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากเบิ่งเป็นกำลังแรงใจให้สาวศรีผู้ขี้ฮ้ายคนนี้นำเนาะจ้ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแค่นั้นล่ะจ้า แค่นี้สาวศรีก็มีกำลังใจแล้วจ้า ช่องสาวศรีก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ ก็เป็นการกินนี่ล่ะจ้ะ มากกว่าเนาะ แซ่บหลายจ้ะ สังเกตบ่จ้าว่าเป็นหยังลูกชิ้นต้องกินสุดท้าย ของแซ่บต้องกินสุดท้ายจ้ะ แม่นบ่ สังเกตเบิ่งเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นต้องกินสุดท้ายหมู่ เขาเจ้าว่าของแซ่บไว้กินสุดท้าย ก็คือลูกชิ้นน่ะจ้ะ เอา คันบ่เชื่อ คันบ่เชื่อสาวศรีก็ลองเบิ่งจ้ะ ลองไปกินก๋วยเตี๋ยวเบิ่ง สาวศรีก็ฟาดเรียบเลยนะจ๊ะเนาะสำหรับก๋วยเตี๋ยวถาดแซ่บไปอีกอย่างหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้สาวศรีบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะจ๊ะเนาะโดนๆจังจะลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันจังใดก็อย่าลืมสาวศรีผู้ขี้หายผู้นี้นำนะจ๊ะเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวศรีได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของสาวศรีนะจ๊ะมื้อนี้สาวศรีก็ไปละจ้า